อู๋ สมิทธิ์ติดโควิดพบเชื้อลงปอดลิ้นไม่รับรส ขอโทษคนใกล้ชิดได้รับผลกระทบ นักแสดงหนุ่มอู๋ สมิทธิ์แจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเข้ารับการตรวจหาเชื้อในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และทราบผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบ กรกฎาคม โดยเจ้าตัวได้เผยไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม ซึ่งเจ้าตัวพักอาศัยอยู่ที่คอนโดสุขุมวิท ห้าสิบห้า และได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มอูได้มีการอัปเดตอาการผ่าน ไอ จี Story พบว่าเชื้อลงปอดตั้งแต่วันแรก อาการคือลิ้นไม่รับรส หายใจไม่ออก และแสบคอ นอกจากนี้หนุ่มอูยังเผยอีกว่าตนใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ทุกที่ที่เดินทางไป และระมัดระวังตัวอยู่เสมอ พร้อมกับขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็มีเพื่อนดารารวมถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับทางหนุ่มอูกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ